มันติดเรื่องอยู่บ่
ครูสอนให้ละติด
นี่กินข้าวเด้อคลิปนี้มากินข้าวค่ะ
กินข้าวด้วยเรียนหนังสือไปด้วยเด้อติ
กินข้าวแล้วเรียนหนังสือไปด้วยยายมาฝากท้องบ้านแม่มาต่อยวันนี้
กินเลยจ้าเดี๋ยวตอนเที่ยงเราตำบักหุ่งเนาะกับเหนียวนะ
เจ้าจะไปซ่อนกุ้งอยู่ใส่
ไปช่อนเนี่ยไม่ได้กุ้ง
รู้เจอ
บ้าน ที่ป้าดานะ
ขออนุญาตให้ลุงพลชิมกาแฟนิดหนึ่ง
แม่ซื้อบอกว่าผ่านมาแล้วสิ เอาก็เอาส้มมันจะสด
เข้าไปเอา power bank ให้หน่อยอยู่กับป้า บอกป้าแตนขอ power bank กับสาย
ชอบอร่อย
แกงผักเน่าเต้
รสชาตินี่แหละ
เดี๋ยวมันจะไปส่งนะครับ
ไม่รสชาตินี่แหละแกงอะไรมันต้องเผ็ดๆด้วย
ก็สวัสดีนะครับยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ
เป็นไรก็กินไม่ได้อะ
อยู่
นะ
กับลุงพลป้าแตนแฟมิลี่
กินได้ค่ะ
ที่อยู่บ้านกกอกนะครับ
กินไม่ได้
ก็ สำหรับวันนี้นะครับ หลังจากที่เราได้
โอ้
ทำกิจกรรมต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ
จะมาเผ็ดๆบ่ใหญ่
ภายในบ้านกกอกนะครับในลานปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ
กินข้าวเด้อ
ก็ ทุกครั้งนะครับที่ผม ได้ออกมาต่อหน้าสื่อนะครับเป็นยูทูบเบอร์เรานะครับ ในช่วงนี้นะครับผมก็อยากจะเน้นนะครับเรื่อง การ ทิ้งระยะห่างทางสังคมนะครับ
อันนั้นเบิดละบ่
Social Distancing
อันเด้อ
มั่ม
นะครับ
เมิด
เป็นมาตรการที่ต้อง
หมูเขาไม่ทันมาขายอยู่เมื่อวานว่าเราซื้อไหมรถนี่เห็นหมู
นะครับ ร่วมแรงร่วมใจกับ ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับ เราจะทำทุกอย่างนะครับให้เป็นตัวอย่างนะครับให้กับสังคมนะครับ
แซ่บเนาะ เพราะมาต่อยพระเที่ยวห้องน้ำคนวะ
มันกินตำมักหุงบ่
ให้ทุกคนปฏิบัตินะครับ
มันกินตำมักหุงเมื่อคืนนี่นะ
อย่างเข้มงวดนะครับ ถ้าทุกคนติดตามข่าวนะครับจะรู้ว่านะครับตอนนี้นะครับ เชื้อโรคนะครับมันมีการกลายพันธุ์นะครับมีการกลายพันธุ์ ทำให้ แพทย์ที่รักษานะครับรักษาคนป่วยไม่ทัน
คู่ว่าคู่ยังมาเอาบ่
อันนี้ผมได้ยินมาว่านะครับ
บ่ไอเด้
ทางโรงพยาบาลนะครับ
บ่คู่เรามาไว้เอาเด้อนี่
ไม่มีเตียงว่างแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่
แม่ก็เวหลายเนาะ
มีปัญหานะครับที่ติดเชื้อนะครับเขาอาจจะมีการ เรียกว่า คิดสั้นก็ได้นะครับคิดสั้นหมายถึงว่าในเมื่อฉันเป็นฉันจะเอาให้คนอื่นเป็นด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้สัมผัสกับคนต่างจังหวัดนะครับหรือ FC ที่มาให้กำลังใจเราที่บ้าน
มาต่อยที่ดูไอเดจะปีวะ
พยายามอยู่ห่างกันนิดนึงนะครับ ก็ใส่แมสทุกครั้ง
แกงเห็ดนางโงกค่ะ
ถ้าเห็นเขาไม่ใส่นะครับ
เครื่องหยุดละไดมันเผ็ด
เราแจกตลอดนะครับเราจะใช้
ไข่เผ็ด อุ้ย
มาตรการเดียวกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับปฏิบัติตัวด้วยกันนะครับ
ชมพ่อมันหน้าไม่เหมือนยายหรอกดูหน้ายายแดงจึงคืน
วันนี้เป็น นิมิตหมายอันดีนะครับของ VR นะครับ VR ก็จะมานะครับ
เผ็ดเนาะเจ้ากะ
เขาเรียกว่าเปิดตัวสินค้านะครับเป็น กาแฟนะครับกาแฟรีอานะครับ
ครับชื่อว่า
นะครับ
Ria Coffee นะครับผม
รีอาคอฟฟี่นะครับ
Ria Coffee เป็นกาแฟดูแลรูปร่างนะครับผม แคลอรี่ต่ำนะครับไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันนะครับผม
ใครอะนั่นน่ะ หืม ใครวะ
เดี๋ยวผมลองชิม
อันเด้อ
แต่งตัวสวยใช่ปะ
ดูนะครับ
สีขาวนั่นบอก
นั่นน่ะ
ทุกคนก็ลองชิมนะใครยังไม่
อันนี้เหรอ
นี่อ่ะ
ได้ชิมกาแฟครับ
โอ้โหสวยเลิศ
บอกไม่ได้ครับถ้ายังไม่แตะ
ใจแม่
ถ้ายังไม่แตะที่ลิ้นจะบอกไม่ได้นะครับ
ถ้าสมมุติว่ายายแต่งมาทำมาต่อยทำไมวะ
เขาเปิดยังไงครับเนี่ย
ยายกับซื้อเสื้อกับทรงแล้วก็เกิบมาแล้ว
ของใหม่ครับ อ๋อปิดตรงนี้
ไม่นะ
ก็เสื้อหน้าน้ำอะ
แล้วมันจะได้รสชาติไหมครับเนี่ย
ถ้าสมมุติว่ายายแต่งมามาต่อย
รูเล็กนิดเดียวเองครับ
จะถ่ายรูปเอายายไหม
ปากผมกว้างกว้าง ขออนุญาตเปิดฝานะครับ
ตาย
สงสัยจุมตั้งไกลเลยเนาะ
เออมีได้เพื่อจำได้แน่นอนแบบเป็นลุกมา
แล้วเช็ด
เซ็ต
เดี๋ยวจะแต่งสักวันหนึ่ง เดี๋ยวไปหาซื้อเสื้อก่อน
ซื้อทรงเกิบ
โหหลายตังค์แล้วนั่นน่ะ
แก้วเนี่ยจะเป็นแก้ว
ไม่ใช่ธรรมดาเด้อนะ
แบบพิเศษนะครับผมของ Ria เองนะฮะสามารถเก็บความเย็นได้ความร้อนได้นะครับผม ครับ ครับผม
รอค่อยหน่อยเด้อยายลองเด้อ
เอ้ยจะพาไปได้สะ
ฮะ
พาไปเลย
ฟ้าไปเลย ถ้านั้นเจ้าไปก่อนค่อยจะตามทีหลังเด้อ
รีบไปเลยเจ้าอ่ะ
รีบไปแล้วเขาจะเอามาอยู่
เออก็นั่นแหละ
ไม่มี ไม่มี
สลีค่อยละ
อ้ำเขาจะค่อยเอามาให้
อ่า
นี่ยาย
จริงๆแล้วเนี่ย
เอามาตอนนี้พวกค่อยก็ช่วยกันมัด
ตัวนี้มันเป็น ใช่ครับตัวนี้มันเป็นสมุน
เจ้าเป็นคนกำให้อ่ะ
ใช่มัด ชั่งไปเลย10 กิโลเลย
ครับผมเพราะว่า
เนอะนั่นแหละ
ตัวครีมเทียมเนี่ยเราใช้จากน้ำมันรำข้าวนะฮะ
ดังมาเลยยาย
หมักลิ้นจี่หมักอะไรน่ะ
มาลำใหญ่
ใช่ครับผม
แม่ละค้านเขียนอันนี้ในเด้ ทั่วไปนะมาหามพ่อคุณครูเขียนเอาเด้อ
เป็นครีมเทียมจากน้ำมันรำ
ขอจบคลิปแค่นี้นะ
ครับ
ข้าวครับ
คะยายกินข้าวก่อนกว่าจะจบในยายกินนานค่ะนะคะ
เพราะว่า กาแฟรีอานะครับ ความมัน
เจ้าเก่าเขามันหอดเป็นนาทีเสีย5 นาทีแล้ว
นำมาก่อนเลยอันดับแรกนะครับเพราะว่าหวาน
ไม่เป็นไรหรอกเอา
ไม่
น้อย
แค่นี้
เป็นไรวะนะ
นะครับ
ครับผมได้
เป็นผลิตภัณฑ์ที่หวานน้อยนะครับ
เอาแค่นี้นะ5 นาทีพอเบิ่งนานเบื่อเนาะ
ก็คงจะทำให้ ทุกเพศทุกวัยนะครับ
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ครับใช่ครับ
คนที่
subscribe ให้ยายนะ
ชอบทานกาแฟนะครับแต่
ครับ
ต้องการควบคุมความหวานนะครับและความ
สำหรับ สำหรับ